Freedom, health, and hope.
Make life better.
คุณศิริน คงอุดมศิลป์ จบปริญญาตรีโรงพยาบาลศิริราช จบปริญญาโท เอ็ม บี เอ การตลาด และเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดโปรแกรมสารอาหารเพื่อฟื้นฟูสุขภาพ
ที่ลดเซลลูไลท์ที่ใต้ผิวนะคะ เรามีเทคโนโลยีชื่อว่าคิวโซมทำให้เนื้อของครีมเนี่ยพอดีเอาไม่ได้เอามานะคะ ยี่ห้ออื่นต้องใช้เยอะมากเลย ถ้าเกิดเราเห็นของยี่ห้อที่เป็นหลอดเขียวๆ เคยนึกออกใช่ไหมไอเพียงทาพาเพียวอะไรเนี่ย มันต้องใช้เยอะที่เวลาเขาเขาสาธิตเนี่ยคือเขาใช้ทีหนึ่งเนี่ยคือครึ่งหลอดแล้วก็คือต้องนวดอย่างน้อยเนี่ยครึ่งชั่วโมงให้มันร้อนนะคะ มันถึงจะลด แต่ของเราเนี่ยถ้าถ้าเวลาใช้ ทาให้หนา วนนวด ทาวนนิดหน่อย พอให้เขาซึมนะคะ แล้วปล่อยไว้ แค่นั้นเองไม่ต้องนวดนาน ไม่ต้องใช้แบบประเภทครึ่งหลอดนะคะ ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราจะรู้ว่าตรงเนี้ยมันจะกระชับ เพราะว่ามันจะซึมจากเนื้อของเราลงไปที่ใต้ชั้นล่าง แล้วทำให้ไขมันอ่อนๆเนี่ยค่ะ กระจายตัวแล้วก็เข้าไปในหลอดเลือด แล้วก็ถูกขับทิ้งออกจากร่างกายเรานะคะ หรือว่าใครที่มีปัญหาว่าท้องแขนหย่อนนะคะ หรือว่าเนื้อตรงนี้มันเป็นเซลลูไลท์หรือตามต้นขาใช้ได้เลย ดีมากๆ นี่อันนี้ค่ะ เป็นตัวที่ดี